สวัสดีครับลุงปูครับ
สวัสดีครับนายยมนะครับ
สารานุเกรียน
กับเรื่องราวสนุกๆที่ไม่ไร้สาระนะครับ
นิยมครับวันนี้มีเรื่องอะไรมานำเสนอดีครับ
ลุงปูชอบถ่ายรูปไหมครับ
ชอบครับเวลาเดินไปไหนมาไหนเราก็จะใช้มือถือถ่ายแชะนู่นแชะนี่ไปเรื่อยๆนะครับนิยม
ปัจจุบันเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเองนะครับ ก็คือเรามีกล้องอยู่ในมือถือแล้ว แต่เมื่อก่อนเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับช่างภาพเนี่ยก็คือกล้องถ่ายรูปนะครับ
อย่าบอกนะครับนิยมว่าวันนี้เราจะเสนอเรื่องกล้องถ่ายรูปครับ
ต้นกำเนิดของกล้องถ่ายรูปเนี่ยมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆครับ ยังไงเดี๋ยวผมหาข้อมูลและนำมาฝากกันดีกว่าครับ
งั้นเราตามมาดูไปชมไปฟังกันเลยดีกว่านะครับ
ต้นกำเนิดของกล้องและการถ่ายภาพนั้น เริ่มจากการที่มีผู้สังเกตเห็นภาพเหมือนในลักษณะกลับหัวบนผนังภายในห้องทึบแสง ภาพดังกล่าวเกิดจากแสงของภาพวิวจากภายนอก ลอดผ่านรูเล็กๆที่ผนังห้องไปก่อเกิดเป็นภาพเหมือนบนผนังอีกด้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของห้อง ต่อมาได้มีการนำหลักการดังกล่าวมาประดิษฐ์เป็นกล้องออฟสคิวราซึ่งถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการวาดภาพ ในช่วงศตวรรษที่ 16 โยฮันเนสชานได้ออกแบบกล้องออฟสคิวราแบบพกพาพร้อมทั้งมีการใช้กระจกติดไว้ด้านหลังของกล้อง สะท้อนแสงขึ้นไปปรากฏภาพที่ด้านบนของกล้องทำให้ภาพที่ได้ไม่กลับหัวอีกต่อไป นอกจากนั้นยังมีการนำเลนส์มาใส่ที่ช่องรับแสง แทนรูเข็มทำให้ได้ภาพที่สว่างและคมชัดขึ้น ต่อมาในปีค.ศ. 1814 โจเซฟ นีซาฟอร์เนียฟ นักประดิษฐ์ชาวฝรั่งเศส ได้ทดลองนำสารซิลเวอร์คลอไรด์เคลือบลงบนกระดาษมารับแสงในกล้องออฟสคิวราโดยเปิดรับแสงอยู่นานถึง 8 ชั่วโมง กระดาษดังกล่าวมีภาพปรากฏขึ้น แต่อยู่ได้ไม่นานและจางหายไป นับว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีการถ่ายภาพ จนกระทั่งในปีค.ศ. 1837 หลุยส์ ชาร์ก บอนเดดาเก ชาวฝรั่งเศสได้พัฒนาวิธีการสร้างภาพต่อจากนายเนียฟ เขาสามารถทำการบันทึกภาพให้อยู่คงทนได้สำเร็จ อีกทั้งใช้เวลาในการรับแสงน้อยกว่า 30 นาที เรียกว่าดาเกโรไทส์ซึ่งดาเกพบว่าเมื่อนำเงินมาอังด้วยไอของไอโอดีนก่อนใช้ถ่ายภาพ แล้วนำไปอังด้วยไอประหลอดจะได้ภาพออกมา และถือว่านี่คือจุดกำเนิดของกล้องและการถ่ายภาพนั่นเอง การถ่ายภาพได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของตัวกล้อง วัสดุในการบันทึกภาพ รวมถึงเวลาในการบันทึกภาพ โดยในช่วงปลายทศวรรษที่ 1870 ความเร็วในการบันทึกภาพเหลือเพียง 1 นาที 25 วิเท่านั้น จุดเปลี่ยนสำคัญในวงการถ่ายภาพเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1880 เมื่อจอร์จ อีสต์แมนได้ประดิษฐ์แผ่นรับภาพ ซึ่งทำจากกระดาษที่สามารถโค้งงอได้ หรือฟิล์มถ่ายภาพ ทั้งยังประดิษฐ์กล้องถ่ายภาพแบบประหยัดที่เรียกว่าโกดักขึ้นมา นอกจากนั้นยังได้ทำการเปลี่ยนฟิล์มแบบกระดาษเป็นแบบเซลลูลอยด์ซึ่งการประดิษฐ์แผ่นฟิล์มแบบม้วนนั้นยังเป็นก้าวสำคัญในการประดิษฐ์กล้องถ่ายภาพยนตร์ของโทมัส อาวา อดิสันอีกด้วย ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 กล้องถ่ายภาพได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เป็นผลให้มีผู้ผลิตกล้อง สร้างผลงานออกมาแข่งขันในตลาด และเป็นตัวผลักดันให้เทคโนโลยีกล้อง มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มีการพัฒนากล้องจนมีขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวก ฟิล์มที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้น รวมถึงการบันทึกภาพที่มีสี กลายเป็นอีกหนึ่งของใช้สำคัญ ที่ทุกบ้านต้องมีไว้ เพื่อบันทึกเรื่องราวหรือความทรงจำต่างๆ การถ่ายภาพยังคงมีการพัฒนาไม่หยุดยั้ง ปัจจุบันนี้เรามีกล้องที่อยู่ในสมาร์ทโฟน มีระบบบันทึกภาพที่เป็นดิจิตอล ความละเอียดภาพที่สูงจนเหมือนได้เห็นของจริง และเชื่อว่าเทคโนโลยีการถ่ายภาพนั้นจะไม่มีวันหยุดนิ่งแน่นอน สำหรับประเทศไทย กล้องและการถ่ายภาพได้เข้ามาในสยามเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยการสั่งซื้อของสังฆราช จอห์นแบปติสต์ปาเลกัว ผ่านบาทหลวง หลุยส์ราโนดี ซึ่งเป็นผู้นำกล้องถ่ายรูปตัวแรกเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2388 และถือว่าสังฆราชจอห์นบัพติสต์ปาเลกัว เป็นช่างภาพคนแรกในสยาม แต่ความพยายามในการถ่ายภาพบุคคลสำคัญในช่วงปลายรัชกาลที่ 3 นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางส่วนใหญ่ กลัวกันว่าการถ่ายภาพจะทำให้อายุสั้นลง รวมทั้งระแวงว่าอาจถูกนำภาพถ่ายไปทำคุณไสย ซึ่งรัชกาลที่ 4 เป็นเจ้านายพระองค์แรกที่ทรงยอมถ่ายภาพพระบรมฉายาลักษณ์ทำให้การถ่ายภาพเริ่มได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นสูง ก่อนจะกลายเป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปสำหรับช่างภาพคนไทยคนแรกก็คือพระยากษาปกิจโกศลหรือนายโหมด ต้นตระกูลอมาตยกุล ซึ่งมีชื่อเสียงในการถ่ายภาพที่เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป นอกจากนั้นยังมีหลวงอัคนีนฤมิตรหรือนายจิตเป็นช่างหลวงในสมัยรัชกาลที่ 4 และ 5 ซึ่งมีภาพถ่ายบุคคลทุกชนชั้น ภาพถ่ายสถานที่ตลอดจนภาพเหตุการณ์ต่างๆ กลายเป็นผลงานล้ำค่าที่ได้รับการเก็บรักษาไว้ในหอสมุดแห่งชาติเป็นจำนวนมาก ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การถ่ายภาพได้รับความนิยมมากขึ้นในหมู่ประชาชนทั่วไปทำให้มีร้านถ่ายรูปเกิดขึ้นมากมายในบางกอก ก่อนจะกระจายไปตามที่ต่างๆทั่วสยาม และการถ่ายภาพก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยตั้งแต่นั้นมา
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเหรอครับนายยม
ใช่แล้วครับ ถือว่าพัฒนาเร็วมากเลยนะครับ จากเมื่อก่อนนี่แบบว่าใช้ยากมากเลย ปัจจุบันนี่แบบว่าคลิกเดียวอยู่เลยครับ
ช่างหากันมาจริงๆนะครับเงินไอของไอโอดีนแล้วก็ไอของประหลอดนั้นมันเป็นภาพได้นี่สุดยอดจริงๆเลยครับนายยม
การค้นพบเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราบันทึกด้วยวิธีอื่นไปแล้ว แต่ว่าเทคนิคเก่าๆเนี่ยก็ยังมีช่างภาพที่สนใจศึกษาแล้วก็นำมาใช้เพื่อจะสร้างเอกลักษณ์ของงานถ่ายภาพพวกนี้นะครับ การถ่ายภาพเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกความทรงจำนะครับ เราไปไหนมาไหนประทับใจอะไรเนี่ยก็เก็บภาพไว้ง่ายกว่าเดิมเยอะเมื่อก่อนต้องมีขั้นตอน ต้องไปล้างต้องไปอัด เดี๋ยวนี้อยู่ใน มือถือเป็นดิจิตอลทุกสิ่งทุกอย่างสามารถหยิบจับมาดูหยิบจับมานึกถึงความหลังได้ตลอดเวลาเลยครับ
แล้วนายโยมมาได้ข้อมูลดีๆนี้มาจากไหนครับ
ผมก็รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ และนำมาสรุปให้สั้นๆนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันครับ และถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ มันจะได้ขึ้นเตือนเมื่อเรามีคอนเทนต์ใหม่ๆมาฝากกันทุกอาทิตย์นะครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่อังคารหน้านะครับ สวัสดีครับ